สวัสดีนะคะเพื่อนๆคลิปนี้บีบี้ก็พากันมาเที่ยวที่วัดพระแก้วนะคะข้างหน้านี้คือสวยงามมากๆนะคะวัดพระแก้วเป็นวัดที่เป็น destination ของนักท่องเที่ยว ต่างชาตินะคะที่ชอบมาเที่ยวกันนะคะเป็นวัดที่สวยงามและเป็นวัดที่อยู่คู่กับประเทศไทยมาอย่างยาวนาน รถก็เนี่ย นี่นะ มีอันนี้ด้วยนะขออนุญาตถ่ายเลยนะคะนี่ไงมีไส้กรอกมีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเที่ยววัดพระแก้วกันก่อน อันนี้ก็คือศาลหลักเมือง นะคะสามารถมากราบไหว้ศาลพระหลักเมืองกันได้นะ อันนี้ก็จะเป็น ถนนหลักเมือง อันนี้เป็นกระทรวงกลาโหมนะคะ ตึกสวยงามมาก สามารถมาถ่ายรูปกันได้นะเพื่อนๆแบบพรีเวดดิ้งรับปริญญาอย่างเงี้ยสวยมากคลาสสิกมากผสมผสานกับความเป็นนีโอคลาสสิก กำลังข้ามถนน อันนี้ก็จะเป็นข้างๆกำแพงของวังวัดพระแก้วนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะแล้วเขาก็จะมีบริการไกด์ชาวต่างชาตินะคะหรือว่าทัวร์จีนเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะเพื่อนๆนะแล้วเขาก็จะขายของขายอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้ามาวัดพระแก้วจะต้องมา เขาเรียกว่าอะไรนะ ซื้อกางเกงช้าง อันนี้ก็จะเป็นสนามหลวงนะคะ แล้วข้างล่างก็จะมีอุโมงค์ใต้พระลานหน้าพระลานสามารถไปนั่งเล่นกันได้นะคะ และเดี๋ยวเราก็จะเข้าทางประตูมณีนพรัตน์ จ้าขอบคุณค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดตรวจสัมภาระนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็ เวลามาแล้วก็ต้องมาตรวจสัมภาระกัน อันนี้เป็นพระปราง สวยๆ ปะ การเดินทางนะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางมาง่ายๆนะคะ นี่ อันนี้ก็จะมีบริเวณโขน ตรงนี้ก็จะมีบริเวณโขนนะคะ สามารถที่จะไปซื้อตั๋วแล้วก็ดูโขนได้ ซึ่งโขนไทยรำไทยเนี่ยเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ ชาวต่างชาติชอบมากนะคะ เป็นศิลปะและวัฒนธรรมไทย อันนี้ก็จะมีน้ำขายนะคะ จุดจำหน่ายน้ำดื่ม คือคนไทยเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาได้ฟรีเพียงแค่คุณต้องพกบัตร ประชาชนนะคะ แล้วส่วนบางคนที่เป็นต่างชาติน่าจะเสียประมาณสัก500 บาท ถ้าจำไม่ผิดลองไปถามเจ้าหน้าที่ดู ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้น ศิลปะและวัฒนธรรม ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรา ก็จะต้อง ไปยื่นบัตร นี่นะคะ ทางเข้าวัดพระแก้ว
วัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง เป็นพระราชนิเวศน์แห่งแรกในกรุงเทพมหานครราชธานีหรือเมืองหลวงใหม่ที่สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 1 ในปี พ.ศ. 2325 เมื่อทรงสถาปนาเมืองหลวงขึ้นใหม่ในชัยภูมิที่เหมาะสม ณ ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา คือกรุงเทพมหานคร โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามและสถาปนาเป็นพระอารามหลวงในพระบรมมหาราชวัง ตามโบราณราชประเพณีที่สืบ มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย และได้อัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรจากพระวิหารน้อยวัดอรุณราชวรารามมาประดิษฐานในพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วเป็นพระอารามหลวงที่สถาปนาขึ้นสำหรับประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระแก้วมรกตตลอดจนเป็นสถานที่สำหรับพระมหากษัตริย์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆตามโบราณราชประเพณี มีลักษณะพิเศษคือเป็นพระอารามหลวงที่มีเฉพาะเขตพุทธาวาสจึงไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา เช่นเดียวกับวัดมหาธาตุใน พระราชวังหลวงสมัยสุโขทัยและวัดพระศรีสรรเพชญในพระราชวังหลวงสมัยอยุธยามีศาลาลาย12ศาลาด้านทิศใต้และทิศเหนือของพระอุโบสถสำหรับสาธุชนนั่งฟังพระธรรมเทศนาหรือนักเรียนอ่านฉันโอเอวิหารรายในโอกาสสำคัญค่ะ
วัดที่เปิดมาเพื่อ เป็นการท่องเที่ยวนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยชาวต่างชาติจะมาเที่ยวกันเยอะมากเป็นจำนวนมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ การเดินทางก็สามารถที่จะเดินมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินใต้ดินมาลงที่สนามชัย ออกทางออกที่ไปทางวัดโพแล้วก็เดินมาเรื่อยๆตั้งแต่ถนนท้ายวังเนี่ย จนมาถึง วัดพระแก้วตอนนี้บีบี้ก็มาช่วงที่ค่อนข้างแดดอ่อนๆวัดพระแก้วเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าค่ะถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ แต่วันนี้บีบี้ไม่ทราบว่าพี่ที่เขาทำงานอยู่ตรงนี้เขาอยู่ที่นี่หรือเปล่าที่ชื่อว่าพี่มดนะคะก็อยากจะมาทักทายพี่เขาไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นพวกปราสาทพระเทพบิดรนะคะ โอ้อันนี้ก็จะเป็น นกทันทิมา นกทันทิมาเนี่ยคล้ายๆพญาเหยี่ยวเลยนะคะ นั่นแหละ อ่ะเดินไปต่อ นะคะ ไม่เป็นไรแต่ว่าบีบี้ชื่นใจนะที่คนต่างชาติเขามาเที่ยวแล้วก็มองเห็นของศิลปะวัฒนธรรมไทยเราเป็นอะไรที่สวยงามอันนี้คือหอพระนาค นะคะ พระศรีรัตนเจดีย์ก็จะอยู่ตรงนี้ ปราสาทเทพบิดรก็อยู่ข้างๆกันนะ กับพระอุโบสถ โอ้โห คือจะบอกว่า นี่นะคะเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ พระศรีรัตนเจดีย์อยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นเจดีย์ทรงทอง นะคะเนี่ยทรงทองลังกาสีทอง นะคะ ก็จะทำห่อด้วยทองหรือเปล่าไม่รู้ นะคะเนี่ย ตรงนี้นะคะ เนี่ย นี่ มาอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆของ พระศรีรัตนเจดีย์ นะคะ โปรดอย่าแตะต้อง อันนี้เป็นกินนารีค่ะ
Il y a moyen.
โอ้ยวันนี้คนก็อาจจะไม่ค่อยเยอะนะบีบี้มาตรงกับวันอาทิตย์นะคะที่ 19 ตุลาคม นะคะอันนี้อัปเดตล่าสุดของวัดพระแก้ว ป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปบริเวณพระอุโบสถ Sorry อันนี้ก็สามารถทำบุญกันได้ อันนี้ก็เป็น น้ำมนต์ อันนี้ก็เป็นองค์พระแก้วมรกตนะคะ อาจจะซูมไม่ชัดนะเพื่อนๆ อาจจะไม่ชัดอะประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ก็ได้น่าจะชัดดีนะคะเนี่ย เอาใหม่นะเพื่อนๆนะประมาณนี้นะเพื่อนๆองค์พระแก้วมรกตอยู่ในประดิษฐานในพระอุโบสถของวัดพระแก้วนะคะ ลองมาดูกันได้นะเขาจะไม่ให้เราเอาเข้าไปถ่ายในข้างในเราต้องอยู่ตรงช่องกลาง เราจะต้องอยู่ตรงช่องกลางเขาไม่ให้เราเข้าไปถ่าย ค่ะ อันนี้ก็เวลาก่อนที่เราจะขึ้นไปพระอุโบสถเราก็ต้องนำรองเท้ามาวางไว้ตรงนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็น สิ่งที่แบบสวยงามมาก คนที่สร้างวัดพระแก้วเนี่ยบีบี้ขอบอกเลยว่าสถาปัตยกรรมเขาคือเลิศ นะคะ สามารถเข้ามาได้นะเพื่อนๆนะเผื่อนะชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยในต่างแดนที่ไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวก็ดูผ่านคลิปบีบี้นะคะทุกท่านแล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์ นี่นะ อันนี้ก็จะมีบริการน้ำดื่มนะคะ สวยมาก ไปเดินต่อๆดีใจนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว ตรงนี้เป็น ที่นั่ง อมรินทร์วินิจฉัยมหายสูตรพิมาน นะคะเขาก็ไม่ได้ให้เข้าไปใช่ไหมหรือให้เข้าไป ไม่ได้ให้เข้าไป ไปเดินกันไปต่อบริเวณข้างหน้าก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของวัดพระแก้วเหมือนกันนะคะ ก็คือ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท นะคะ สวยๆงามๆ ตรงนี้เป็นหน่วยรักษาพระองค์นะคะ นี่ เลิศเลิศ ประตู นี้ออกได้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นที่นั่ง จักรีมหาปราสาทนะคะ เป็นจุดเช็คอินที่ สามารถถ่ายรูปกันได้ สวยงามมากๆ เนี่ยแต่เขาไม่ได้ให้ขึ้นไปนะ นี่ เดินไปเลย ถ้าเขาให้เข้าไปก็ดีนะแต่ว่าเขาไม่ได้ให้เข้าไปเราแค่สามารถชื่นชมบริเวณด้านนอกได้ เท่านั้นน่ะ ประตูนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะ บีบี้ยังต้องกางร่มกางอะไรมาแต่แดดไม่ค่อยแรงแล้วค่ะ แดดปกติแล้ว ไม่แรง นี่มาดูมุมของพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทอีกทีหนึ่งสวยมากเลยนะทุกคน มีวัดหนึ่งที่บีบี้เคยไปล่าสุดก่อนหน้านี้นะก็คือเป็นวัดบางไผ่ซึ่ง ที่เขาสอนพระพุทธศาสนาเนี่ยเขาออกแบบรูปทรงคล้ายๆกับพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเลย นี่แหละสวยๆ นี่ ตรงนี้คือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท อันนี้ก็ กำลังจะออกจากนอกตัววัดพระแก้วนะคะ ตรงนี้เขาก็กำลังบูรณะซ่อมแซม อะไรอ่ะ พิพิธภัณฑ์พระศรีพระ วัดพระศรี รัตนศาสดาราม อันนี้ โอ้ยลมเย็นมาก ประมาณนี้นะคะ พากันมาชมศิลปะความสวยสดงดงามเป็นไงบ้างเพื่อนๆนะคะ ก็ มีประมาณเพียงเท่านี้นะคะ มีเครื่องดงเครื่องดื่มขายกันเยอะแยะมากมาย มีโขนมีอะไรก็มาชมกันนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ ของผ้า ของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ นี่นะเพื่อนๆไอศครีม เดี๋ยวเรามาซื้อไอศครีมกันไหมเนี่ย นี่นะเพื่อนๆได้มาแล้วบีบี้ซื้อเป็นชาไทยนะคะ ร้อนๆก็มานั่งกินไอติม มีให้เราได้เลือกหลายๆอย่าง อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามานั่งกินไอติมกันเดี๋ยวมาละลายนะเพื่อนๆ กินด้วยกันไหมคะ ใครมาเที่ยววัดพระแก้วอย่าลืมมาซื้อไอติมนะคะ ตามนี้เลยนะ The Grand Palace Thailand Hello Thailand โอ้ย โอเคนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะเพื่อนๆนะวันนี้ท้องฟ้าสดใสมากนะคะ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันนะคะ ถ้าใครเข้ามาชมคลิปของบีบี้ก็ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ สำหรับวันนี้บีบี้ก็ปิดคลิปแล้วจ้า สวัสดีนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าบีบี้จะพาไปเที่ยวกันที่ไหนจ้ะ อย่าลืมกดรับชมรับฟังแล้วก็ คอมเมนต์เพื่อเปิดการมองเห็นนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ